อ่ะมีกลับมาตามต่อครับผม มีรถสไลด์วิ่งเข้ามาคันหนึ่งครับ เข้ามาทำอะไรเอ่ย หรือว่าจะใช้รถสไลด์ในการวิน รถคูโบต้าและรถแบ็คโฮขึ้นครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ ที่เดิมพิกัดเดิมครับ บ้านสกอไซอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวรอดูกัน ส่วนตัวผมแล้วคิดว่าเขาน่าจะเอารถสไลด์ มา ใช้เป็น ตัววินขึ้นครับ มีลื่นครับ มีลื่น ทำยังไงครับนี่
เดี๋ยวมันมี วินดึงอีก
อ๋อ จะใช้รถสไลด์เนี่ย
ครับ
เป็นตัววินเอารถแบ็คโฮขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห โซ่หนักมากครับ
ปล่อยปล่อย
อ้าว เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจกันครับ ว่า ภารกิจนี้จะ เป็นอย่างไร โอ้ โซ่หนักเหลือเกินนะนี่ <laughs> คือจะใช้ ปั๊มวินของรถสไลด์ครับ ในการ วิน รถ ขุดคุรถขุดคูเปโก้จิ๋ว ขึ้นจากโลมครับ ซึ่งห่าง ความห่างของรถขุดจิ๋วแล้วก็ รถสไลด์ที่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรนะครับ สลิงนี่ยาวกี่เมตรพี่
ไม่แน่ใจประมาณสามเมตร แล้วเรา
อ๋อแล้วแล้วต่อโซ่ต่อสลิงไปนู่นเนาะ ใช้รถสไลด์จริงๆวุ้น
นี่เหรอเขาเรียกว่ารถสไลด์
ใช่
ค่ะ
เนี่ยใช้ตัววินเนี่ยในการดึง
อ๋อคล้ายๆวินใช่ไหม
ใช่ก็ไม่ขายเราก็วินเลยล่ะ
ขนาดทำไมรถมันรถรถใหญ่วะ
นี่ครับพดไปนู่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็มานี่ครับผม
ว่าขาดสติ พวกตาก็มีเด็กน้อย ไปทายไปทายหลัง ไม่สายมันของตี๋เล็กสายมัน เขาไปเบิ้งเด้อ ฝากติดตาม
ตอนนี้ทีมงานกำลังจะต่อโซ่ครับผม
เรามารอ
ผมว่าจะให้ลงมาอีกลึกกว่านี้เลย เพราะว่าจะติด <laughs> กลัวจะติดอีก
ครับ ในโซจอโซตอนนี้ ก็โซพี่
ไลค์กันนะคะ มารอลุ้นกัน ว่าจะสไลด์แบบ ไหนนะคะ วุ้นเข้าไปไม่ได้นะคะ ตรงที่ว่าแบ็คโฮน้อยปิดเขาบอกว่ามันลึก โคลนมันลึก
ตอนนี้ล้อแท็กมันหันไปฝั่งไหนครับ
นี่ครับ
หันมาตามนี่เลยบอกที่เราจะดึงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ดินมันอ่อนๆอยู่เนาะ
เนี่ยผ่านมัน
โอ้นี่ผานหน้า
ใช่ครับ
นี่ครับผานอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ตำแหน่ง รถสไลด์ครับอยู่ตรงนู้นครับ ห่างประมาณห้าสิบเมตร ทุกปีแกปลูกอ้อยบ่ครับ อ๋อ แสดงว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทำนา
ใช่
อ๋อ นาแปลงนี้เป็นปีแรกครับผม ที่ทำนาครับ ทุกปี
ปลูกอ้อย
จะปลูกอ้อย
ตรงนี้
ปีแรกแล้วก็ โอ้โห ได้เรื่องเลยครับ คูโบต้าจมก่อน แล้วก็ เอารถขุดจิ๋ว โกเปโก้มาช่วยก็ เอาตัวไม่รอดครับ เกือบจะพ้นแล้วแต่ไม่พ้น จมซะก่อนครับ
มันติดอยู่นี่เลย อืม
แบตเตอรี่มาแล้ว
นี่แล้วผ่านนี่
รถวินนี่ก็ของเฮียเบิ้มเองบอกครับ
ครับ
โอ้เฮียเบิ้มนี่มีหลายรถเหลือเกิน รถ รถสไลด์ รถแบ็คโฮ มีหลายตัวด้วย แต่วันนี้เอาลองเอารถสไลด์มาดึง แบ็คโฮจิ๋วก่อน
อันไหนพ่วง แปลงไว้นะ
กำลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ
มาท่านไหนซื้อมาใส่ไหม
เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติด แบตอ่อน
เกี่ยวแล้ว เอาหัว ทำแล้วเนี่ยทำนี้ อันนี้แบตอะไรปีอัพอะไร
แบตดำ
นั่นเหรอ เป็นไรวะ
แบตไม่พอ แบตไม่พอแบตไม่พอ แล้วมันมีปะล่ะ
แบตไม่พอ
แบตไม่พอกับตัด พ่วงพ่วง
แบตอ่อนครับ
สายพ่วง
ไม่ติด
ใส่พ่วง
ตอนนี้ทีมงานกำลังไปเอาสายพ่วงแบตเตอรี่ครับ มาแล้วครับ สายพ่วง เตรียมตัวพ่วงแบตเตอรี่ครับ ดินค่อนข้างดูด
มันมีเยอะ มันมี เติมเมื่อไหร่เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อก่อน มัน มันมันมันทำไมตักตักตักอยู่เนี่ยวะ ปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิก
ไม่ติดครับ พ่วงแล้วยังไม่ติด เกิดจากอะไรเอ่ย
หมดน้ำหมด
ไปวะ
ฝั่งนั้นเป็นไรครับนั่น
งูเจ้าที่งูเจ้าที่
งูเหลือมบ่ แผนกเกี่ยวข้าวครับ เจองูครับไปดูก่อนครับ ใช่ล่ะ
ตัวผู้ตัว
โอ้ตัวใหญ่จริงครับ โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วงูอะไรงูเหลือมงูเหลือม
งูเหลือม
จะไล่ไปพุ่นเลย เจ้าอยู่ทางพุ่นเนาะเขาก็ไล่ไปพุ่นแล้ว
นี่ตัวใหญ่มากเลยครับ
ไงอยู่ไล่ไปพุ่นเลยไล่เรื่อยขึ้นโคกให้พุ่นขึ้นโคก
นี่ ตัวใหญ่เหลือเกิน เหยียบไหมแม่เมื่อกี้ เหยียบหรือเปล่า
ไปเลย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 
แหมเราพลาดช็อตเด็ดครับตอน กุลสตรีสามท่าน กระโดดโลดเต้นครับ
คุยมาว่ะ เอาไปปล่อยไปปล่อยฝั่งนู้น นู่นเราไปนู่นเลย นู่นหัวไปนู่นแล้วหัวไปนู่นแล้ว
ยาวไหม
ไม่ยาวหรอก
พ่อพ่องูเจ้าที่นี่มั้งรถถึงติดลมนี่
เอาเรามาสินเจ้าที่เจ้าทางอีกนี่
ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เนี่ยดูสิครับโอ้โห
โน้จะลากขึ้นโค้งยังไม่อยากไปอยู่ มาพาไปอยู่ ไหนต้องคุยมี มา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 โอ้รถไปเกี่ยว
จะกลัวทำไมเขาจับอยู่
ใหญ่มากเลยค่ะ เขาเรียกงูอะไรคะนี่
งูเหลือมงูเหลือม
ใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวหนูถ่ายใกล้ๆหน่อย
เอาปล่อยลงเอา
เออ งูมันใหญ่
ดูคนไม่เคยเจองูครับ
<laughs> อุ้ยก็มันน่ากลัวน่ะ
คนไม่เคยเจองู ไอ้เหลือมครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ ลากออกไปให้ปลอดภัยก่อนครับ
เพิ่นกินอีหยังอิ่มหู ไปว่าเป็นเลย ตัวใหญ่ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยไปแล้วอ่ะ
เบลเลอร์เลยครับ นี่ตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวเขาจะถ่ายเอาตัวเองด้วย
ขวางรถเกี่ยวเอาไว้ครับรถติดลมเลยครับ
มันมาแล้วมันมาพี่ เอามันไปพูด
คน สามสาวเกี่ยว
ตีตีตียกนิ้วด้วย
ฮะ
ยกนิ้วด้วย
เอา ถ่ายรูปเอา
ยังไม่ไปเลยค่ะ ตอนนี้ยัง
สามสาวเกี่ยวข้าวครับเกือบจะเหยียบเข้าครับผม ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง พยายามนะครับทำให้เครื่องรถแบคโฮจิ๋วเนี่ยติดอยู่ อ่ะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่ะเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวให้ทุกอย่างกลับมา เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ